เพื่อนๆตรงกลางเนื้อมันมีไอ้ มันมีไอ้ อะไรนะ เสียกนะ มันมีไอ้ เขาเรียกอะไรไม่รู้ป้าก็ลืมลืม มันมีไอ้เส้นแบบเนี้ยแกเอาออกให้ อ๋อเอ็น เพื่อนๆขาเอ็นเอ็นมันเป็นเอ็น ขอโทษที ที่ลงที่ลืมเพื่อนๆมันเป็นเอ็นแกเลยเอาออกให้ ป้าจะทำกับข้าวค่ะ ผัดพริกเนื้ออ่าใส่กับกับไอ กับไอเห็ดเห็ดเห็ดไข่บ้านเราอะนะ ใส่พริกนิดหนึ่ง หั่นเนื้อเสร็จแล้วเพื่อนๆนี่นะป้าจะใส่พริกนิดหนึ่งนี่ ไอ้เครื่องปรุงก็มี น้ำมันหอยไอ้รสดีเกลือ ป้าลืมเอาซีอิ๊วขาวมาเพื่อนๆ เดี๋ยวจะหมักใส่น้ำมันหอย ไว้ก่อนหลังจากหมักไว้สองชั่วโมงเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าจะทำนะ ใส่พริกแล้วค่ะใส่นิดเดียว เดี๋ยวแกกินไม่ได้ <laughs> กระทะเหล็กนะคะนี่ก็ตะหลิวเหล็กเหมือนกัน กระทะเหล็ก เป็น ธาตุเหล็กค่ะคนที่ขาดธาตุเหล็ก แต่บ้านนี้นะมีกระทะเหล็กหลายใบหม้อเหล็ก เพื่อนๆไม่คงไม่ขาดหรอกธาตุเหล็กเนาะ <laughs> ป้าใส่เห็ดไข่ของฝรั่งที่เขานิยมกินค่ะ อยู่อยู่ที่นี่เขาขายโลละ สองร้อยนะคะเพื่อนๆมันไปเก็บยากแล้วก็จะมาทำความสะอาดก็ยากเดี๋ยวป้าจะใส่นี่ทีหลัง ป้าจะใส่แป้งมันให้มันเหนียว ฝรั่งเขา กินเหนียวเหนียวเพื่อนๆ <laughs> นี่เหนียวละ ตามใจเขา เสร็จแล้วกับเพื่อนๆนี่แห้วนะคะ ผักถุงหนึ่งมี มากกว่าห้าชนิดนะคะเพื่อนๆนี่ก็สี่แล้วห้า ห้าชนิด ไอ ถ้าเราใส่แป้งมันนะคะเพื่อนๆไอ้นี่มันก็มันอยู่ที่นี่เขาไอ้มันเทศไอ้มันมันฝรั่ง เขาเอามันฝรั่งทำแป้ง แป้งมันนะคะเพื่อนๆอยู่ที่นี่
Nej, vad tänkte du igen?
ของบ้านเราก็เอาแป้งเอาอะไรนะ เอามันสับปะหลังทำ ตอนนี้ทักก็ไม่เก่ง
Mm.
ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ
Vänta. Mm. Det är som att mata barn.
เอาเอาไปทำอะไรอีก ไปก่อนนี้เยอะล่ะ
Jag kliver de här.
อ๋อแกว่ามันมันดูไม่สวยแกไปทำใหม่เพื่อนๆ
Det är som att mata barn.
โอ้ย โอ้ thank you darling แกบอกทำให้สวยที่จานก่อนดูนี่เพื่อนๆแดดออกตอนเย็นอีกแล้ว หายากพันนี้ ดูแลป้าดีดีเพื่อนๆสมกับที่ป้า ได้ทำบุญกับคนไว้เยอะ ทักดอลลิง แลมละเอียนแฮะ ทักทักทักสมมิเก ยอกินละเด่น ป้าชอบกินตัวนี้ค่ะเพื่อนๆมันหวานดี อาหารป้านะคะไม่เยอะหรอกเนื้อกินนิดเดียว ขนมปังนี้เวลาเรากินแล้วมันจะไปนวด นวดรากฟันของเราให้ มันแข็งแรงเพื่อนๆ ไอ้ป้าก็ว่าเอ๊ะคนสวีเดนนี่ทำไมฟันเขาดีขาวดีจัง เวลาป้ากลับไปเมืองไทยก็เอาไปด้วยนะเพราะ เพราะว่าน้ำหนักมันไม่เยอะ เอาไปกินอาหารเช้า ง่ายๆป้าอยู่ง่ายค่ะเขากิน อะไรป้าก็กินตามกินง่ายนอนง่าย ขออย่าให้มียุงค่ะนอนตรงไหนก็ได้ป้า เป็นคนง่ายๆสบายๆพี่ชายแฟนก็ทำเค้ก Nästa gång du kan, du kan göra kex med banan. Med bananen.
Jag kan.
Blanda bananen.
Jag kan.
แกทำอร่อยอร่อยเพื่อน ไอตอนวันมั่นของป้านะแกทำให้กินอร่อยอร่อย วันแต่งงานลืมบอกให้แกทำ